สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านหนองบัวไชยวาน ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศและความสวยงามของบ้านหนองบัวไชยวาน บ้านหนองบัวไชยวาน เดิมคือบ้านทงโคน ตั้งอยู่บริเวณหนองสิม หรือด้านทิศตะวันออกของโรงสีใหญ่ หรือทางทิศใต้สะพานโค้งข้ามทางรถไฟปัจจุบัน ในอดีตบ้านทงโคนถือเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ต่อมาได้เกิดโรคระบาดหรือชาวบ้านสมัยก่อนเอิ้นว่าบ้านเดือด และชุมชนได้ทยอยอพยพข้ามมาฝั่งบ้านหนองบัวไชยวานปัจจุบัน และส่วนหนึ่งข้ามแม่น้ำมูลมาตั้งหลักอยู่หนองผักแว่น พื้นที่ตำบลหนองแก้วปัจจุบัน และต่อมาชุมชนหนองผักแว่นได้ย้ายเข้ามาตั้งหลักอยู่บ้านหนองแก้ว ตำบลหนองแก้ว และอีกส่วนหนึ่งได้ข้ามแม่น้ำมูลกลับไปตั้งหลักอยู่บ้านหนองโอ่ง และส่วนหนึ่งมาตั้งหลักอยู่บ้านหนองบัวไชยวาน สมทบกับชุมชนเดิม และก่อตั้งหมู่บ้านเป็นชุมชนบ้านหนองบัวไชยวาน ที่มาของบ้านหนองบัวไชยวาน เกิดจากชุมชนบ้านหนองบัวไชยวาน มีหนองอยู่ทางด้านทิศเหนือ ชื่อว่าหนองบัวไชยวาน และมีหนองบริวารอีกยาวไปจนเกือบถึงแม่น้ำมูล และหนองทั้งเบิดมีบัวแดงขึ้นเกือบเต็มพื้นที่ ปัจจุบันหนองบัวไชยวาน และหนองอื่นๆ ถูกถมไปเป็นบางส่วนและยังคงหลงเหลือตามในภาพ ปัจจุบันบ้านหนองบัวไชยวานมี 3 หมู่ คือหมู่ 3 หมู่ 8 และหมู่ 13 มีประชากรประมาณ 1,460 คน และมีครัวเรือนทั้งเบิด 364 ครัวเรือน และมีโรงเรียนสังกัดประถมศึกษาหนึ่งแห่ง และมีวัดอีกหนึ่งแห่ง เอิ้นว่าวัดหนองบัวไชยวาน ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2423 ผมนำภาพบรรยากาศความสวยงาม และนำประวัติมาเล่าให้ฟัง เพื่อให้ลูกหลานได้ฮู้ประวัติของชุมชนบ้านหนองบัวไชยวาน ขอบคุณคุณพ่อคำศรี สุวรรณสุข อดีตผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองบัวไชยวาน ปัจจุบันอายุ 84 ปีแล้ว เล่าประวัติให้ฟัง นี่คือบ้านหนองบัวไชยวานครับ